เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Deathjester Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม TSX by Astronize นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับระบบของอาวุธอุปกรณ์นะครับแล้วก็เกราะสวมใส่ต่างๆนะรวมถึงระบบหลอมด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มดูคลิปนะครับวันนี้ผมมีแอปดีๆมานำเสนอนะครับนั่นคือ ugphone นะครับซึ่งแอปตัวนี้จะเป็นระบบคลาวด์นะครับยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยก็คือการที่เพื่อนๆเปิดมือถือได้ 24 ชั่วโมงนะครับแล้วสามารถรีโมทจากที่ไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอคอมหรือว่ามือถือของตัวท่านเองนะครับข้อดีของแอปนี้นะครับก็คือเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตแล้วก็ไม่กินสเปคเครื่องด้วยนะครับซึ่งทุกวันนี้ผมก็ได้ลองใช้แอปตัวนี้นะครับเล่นแทนโปรแกรมต่างๆที่ผมเคยเล่นในอดีตนะฮะตอนนี้ทาง ugphone นะครับก็จะมีแพ็ค UVIP นะครับตกแค่วันละ 8 บาทเท่านั้นครับสามารถดาวน์โหลดผ่าน description ของช่องเราได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆจะสมัครแล้วใส่โค้ด jester ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยประหยัดขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าจะได้เพชรเพิ่มเติม 488 เพชรนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูที่ระบบหลอมก่อนนะระบบหลอมเนี่ยหลายๆคนอาจจะงงว่าเอาไปทำอะไรนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเราผ่าน quest มามันจะมี quest ให้ผสมพวกไม้สนดำหรือว่าไอเนี่ยเศษก้อนเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ใช้ผสมตามปกติเนาะแต่ทีเนี้ยเวลาเราเล่นเกมอ่ะมันจะมีเรื่องของขนนกเข้ามาเนาะซึ่งไอ้ขนนกพวกนี้เราสามารถอัปเกรดขึ้นไปได้นะครับวิธีอัปเกรดก็ง่ายๆครับเราเอาขนนก3อันเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้ เมื่อกดหลอมนะครับมันก็จะกลายเป็นขนนกเลเวล2ผมจะเรียกว่าเลเวล2นะคุณสมบัติของตัวขนนกเนี่ยก็คือตามธาตุเลยครับอันนี้คือบวกคุณสมบัติธาตุน้ำ2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยออฟทุกอย่างที่อยู่ในอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆนะครับก็จะกลายเป็นเพิ่มอีก2สำหรับธาตุน้ำนะครับยกตัวอย่างเช่นวิธีตีนะครับผมจะเอาอาวุธเนี่ยมาใส่ขนนกนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยตอนแรกจะมีน้ำบวก6อย่างนี้เนาะ พอกดใส่ไปแล้วนะครับมันก็จะกลายเป็นน้ำบวก6แล้วก็บวกอีก2นะครับถ้ากับว่าออฟเลือดมันกับออฟโจมตีตรงนี้ จะเพิ่มทั้งหมด8นะครับ แล้วเมื่อเราอัพขนนกไปแล้วนะฮะเราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นอาวุธของตัวขุนพลนะฮะเราเอาไปเสริมแกร่งได้เนาะเสริมแกร่งด้านล่างเนี่ยมันคือการทำให้อาวุธของขุนพลบวก1นะครับแบบนี้ ให้เราใส่อันหลักที่เราจะใช้ไปก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นวัตถุดิบนะครับ พออัพไปแล้วก็จะกลายเป็นบวก1นะครับแล้วก็ยังมีคุณสมบัติของธาตุน้ำ6กับ2อยู่นะอันนี้หวังว่าจะเข้าใจตรงกันแล้วนะถัดมานะครับก็คือเรื่องของการหลอมสกัดนะครับหลอมสกัดเนี่ยจะเป็นการใส่ เอฟเฟกต์พิเศษนะครับที่มีอยู่ในถุงเนี่ยสามารถตีบวกเพิ่มเข้าไปได้นะครับถุงจะเป็นถุงตัวนี้นะครับ มันจะทำการสุ่มของพวกนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตีบวกเนี่ยอุปกรณ์ชิ้นนั้นนะก็จะเพิ่มค่าตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบในการหลอมสกัดให้ดูนะครับ หลอมสกัดคือการใส่อาวุธที่เรามีหรืออุปกรณ์ที่เรามีเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ออฟที่เราต้องการเพิ่มเติมนะครับอย่างบางคนจะเป็นออฟว่องไวก็ได้นะครับออฟพลังงานอะไรพวกนี้ก็ได้พลังงานคือ HP นะครับ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยคือเลือดนะครับเราก็จะใส่เลือดเข้าไปแบบนี้ทีนี้ลองกดบวกนะครับปึ๊บ พอเรามาดูที่อาวุธนะครับ มันก็จะบอกว่าตอนนี้ของเราเนี่ยมีน้ำของเก่าอยู่6เนาะแล้วก็น้ำของขนนกอีก2นะครับแล้วก็บวก HP 1 ขั้น HP บวก1ก็เหมือนกับกด up HP เป็น1นั่นเอง เราจะทำมันเพิ่มไหมครับ ก็แค่กดไปเรื่อยๆฮะ เป็นบวก2ขั้น3ขั้น4เริ่มแตกละ แตกอีกแล้ว โอเคครับ จะเห็นว่าผมอัพไปถึงขั้น4แล้วนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยของชิ้นนี้ก็จะเพิ่มเลือดค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเพิ่มเลือดทั้งหมดตอนนี้มันจะเป็น5บวก6บวก2บวก4ประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็คือเรื่องหลอม เรื่องหลอมคือเรื่องของขนนกเมื่อกี้ที่อธิบายไปแล้วนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของระบบฝังนะครับ ระบบฝังเนี่ยจะเป็นระบบที่เกี่ยวกับเอาอุปกรณ์ผสมกับตัวไข่มุกนะครับ อันนี้จะตีความต้านทานลงไปนะครับ ไข่มุกก็จะมีหลายแบบนะครับ อย่างเช่นต้านน้ำแข็งจับ ต้านสับสน ต้านตีสลบอะไรพวกนี้นะครับ ต้านสตันประมาณนี้นะ แต่อันนี้จะหาค่อนข้างยากนะครับ มันจะได้จากการลงหอนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ถัดมาเรื่องการกำจัดทิ้งนะครับ การกำจัดทิ้งเนี่ยมันคือการที่เราเอาอุปกรณ์ที่เราหลอมสกัดไปแล้ว อย่างเช่นผมใส่ตัวเลือดไปแล้วเนาะ มันไม่สามารถใส่ตัวอื่นเข้าไปได้นะครับ อันนี้ผมจะลบเลือดออกทั้งหมดเลย แล้วจะใส่อันอื่นเข้าไปแทน อย่างเช่นแบบออฟป้องไวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใส่อุปกรณ์เรา แล้วก็ไปหายันมานะครับ ถัดมาเรื่องของวิวัฒนาการนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่เข้ามานะครับ มันจะเป็นการอัปเกรดพวกอุปกรณ์หรือว่าสัตว์ขี่อะไรประมาณนี้ ถัดมาจะเป็นเรื่องของการเสริมแกร่งนะครับ เสริมแกร่งตัวนี้เราจะใช้เฉพาะอาวุธขุนพลนะฮะ ก็คืออาวุธประจำตัวนั่นเอง วิธีใช้ก็ง่ายๆครับ หา2อันมาใส่เข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะเป็นบวก1เหมือนอันนี้ อันนี้บวก1ละ ถัดมาเรื่องของระบบอัปเกรดนะครับ เรื่องของระบบอัปเกรดเนี่ยผมยังไม่ได้ลองนะ แต่รู้สึกว่ามันจะขึ้นเลเวลด้านล่าง ต้องบอกว่าค่าทดสอบเนี่ยมันแพงมากๆนะครับ เพื่อนๆลองใส่เข้าไปดูจะเห็นว่ามันใช้หินอันเนี้ยทั้งหมด10ก้อนกับเงิน 1,000 นะครับ แล้วใช้พรมกับยันเพื่อเพิ่มโอกาสติดด้วย นะอันนี้เลยยังไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่าอีหินเนี่ยราคาแพงมากเนี่ยครับมันจะซื้อได้จากตรงนี้นะครับก้อนละ 50,000 นะครับ ส่วนพรมก็ซื้อจากตรงนี้ได้ พรมก็จะมีเนี่ยครับเพิ่มโอกาสสำเร็จในการอัพยุทธภัณฑ์ ประมาณนี้ 10% ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น เพิ่มโอกาสสำเร็จในการอัพยุทธภัณฑ์บวก 20 ราคาก็ต่างกันเท่าหนึ่งนะเพราะฉะนั้นถ้าเวลาใช้ก็ 60,000 ไปเลยนะครับ แต่ค่าทำแต่ละทีเนี่ยตีบวกแต่ละคลิกเนี่ยต้องมีต่ำๆคือ 500,000 นะครับในการทดสอบ อันนี้ก็เลยไม่ได้ทดสอบแต่ผมเคยเห็นอาวุธที่คนเขาโชว์อย่างเงี้ยมันก็จะมีเหมือนค่า status ด้านล่างบวก1อะไรประมาณนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังอาจจะยังไม่ค่อยคุ้มหรือมันอาจเปลืองไปตอนนี้นะฮะ ก็เลยยังไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องคร่าวๆของระบบหลอมนะครับเผื่อเพื่อนๆหลายคนยังไม่ทราบกันนะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับโอเคครับสำหรับเรื่องของระบบหลอมนะครับผมว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าใจคร่าวๆวิธีการของมันกันแล้วนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูเรื่องอุปกรณ์เทพกันดีกว่าครับอุปกรณ์เทพต่างๆนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะ งงกับเรื่องออฟนะครับว่าแต่ละอย่างทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ออฟไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมเนี่ยได้ทำ list มาให้เพื่อนๆดูนะครับตอนนี้ทุกคนสามารถกด pause เพื่อดูได้นะครับเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูที่หมวกกันก่อนนะครับหมวกเนี่ยออฟหลักที่เราหาได้นะครับจะมีแค่ HP stat นะครับกับป้องกันแบบ stat ผมขออธิบายคำว่า stat นิดนึงนะครับ stat เนี่ยหมายถึงว่าเป็น point ที่เราใช้อัพนะครับถ้าเรากดอัพโจมตี1ครั้งนะครับมันก็จะได้บวก1 stat ประมาณนี้จะไม่เหมือนกับเปอร์เซ็นต์เนาะส่วนออฟรองของหมวกนะครับก็จะมีเลือดแบบ stat นะครับเลือดของ Max HP Max HP หมายถึงว่าบวกเลือดเลย 200 อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็บวกเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถัดมาจะเป็นเรื่องของ resistance นะครับหรือว่าค่าการต้านทานไอ้ตรงนี้มันใช้หักลบกับเรื่องของแม่นยำนะครับแม่นยำเกมนี้จะเอาไว้ใช้ในกรณีแบบว่าจับติดง่ายอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครไม่อยากโดนแบบยกลอยบ่อยๆอาจจะต้องทำค่าต้านทานเยอะๆนะครับถัดมาก็คือเรื่องของการป้องกันนะครับก็เหมือนตัวเลือดเลยนะครับ cri rate นะครับ cri rate เนี่ยหมายถึงโอกาสที่จะโจมตีติดครินั่นเองนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเกมนี้ทำ cri rate ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆลองดูจากรูปภาพอันนี้นะครับจะเห็นว่า cri rate เนี่ยมีอยู่แค่หมวกนะครับมี cri rate อาวุธนะครับมี cri rate ปลอกแขนมี cri rate มีแค่3ชิ้นนะครับที่มี cri rate ถ้าเราทำ cri rate สัก 30% หรือ 35 40 ได้เนี่ยผมว่าน่าจะโหดมากๆนะครับสำหรับคนที่เล่นสายครินะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับออฟนั้นควรจะมี cri damage อยู่ด้วยเพื่อเพิ่มความโหดเข้าไปอีกนะครับ cri damage ก็คือทำให้เวลาติดคริแล้วแรงขึ้นนะครับสุดท้ายนะครับก็คือค่าของAGI หรือว่าค่าว่องไวนะครับก็คือเอาไว้ออกก่อนนั่นเองที่เหลือเพื่อนๆลองดูได้เลยนะครับว่ามีออฟหลักอะไรบ้างตรงไหนมีอะไรบ้างนะครับออฟที่หายากที่สุดเท่าที่ผมลองดูมานะครับน่าจะเป็นเรื่องของประดับนะครับซึ่งประดับเนี่ยออฟมันเยอะมากแล้วมันมั่วมากเวลาได้มาแต่ละอันนะครับถ้าเพื่อนๆหวังว่าจะตรงสายทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะราคาสูงนะครับของชิ้นนี้คร่าวๆของอุปกรณ์เทพก็มีประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเล่นสายไหนนะครับก็ลองหากันดีๆนะครับผมแนะนำว่าให้ลอง mark ไปเลยครับว่าอย่างเช่นเราเล่นสายโจมตีหมวกเราต้องเอาอะไรหมวกเราอาจจะเอาออฟหลักเป็นเลือดออฟรองอาจจะเป็น cri rate cri damage ต้องมีละอีก2ออฟเป็นอะไรดีจะเป็นเลือดอีกไหมแต่ถ้าเป็นเลือดถ้าเราไม่ได้อัพเลือดมาเลยนะครับก็อาจจะต้องเอาเป็น max เลือดหรือเอาเป็น stat แทนนะครับเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ได้ใช้สำหรับ option ที่แนะนำนะครับเปอร์เซ็นต์เกมนี้นะครับผมจะแนะนำสำหรับคนที่ค่า status อย่างเดียวนะเกิน 240 ขึ้นไปนะครับยกตัวอย่างนะครับหมวกของผมเนี่ยผมเพิ่งทำหมวกใหม่มาเนาะจะเห็นว่าหมวกของผมเนี่ยมันบวก HP อยู่ 120 นะครับนั่นแปลว่าเราต้องอัพ HP ตรงเนี้ย 120 นะครับถึงจะได้หมวกมา ซึ่งมันใช้แต้มเยอะมากๆถ้าเพื่อนๆดูในนี้นะจะเห็นว่าผมอัพ HP ไปแค่ 21 นะครับแล้วก็มีบวกอีก 180 กว่านะครับอีตรงนี้มันมาจากค่าของอุปกรณ์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือดผมเนี่ยมันเลยดูเยอะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆไปหาออฟที่มันเป็น max ก็จะเป็นอย่างตัวนี้ครับ max เลือดสูงสุด 800 ซึ่งไอ้800เนี่ยเราสามารถหา rune ที่ตรงกับมันเนี่ยมาเพิ่มได้อีกนะครับมาสุ่มเพิ่มได้อีกแล้วที่ผมแนะนำนะครับก็คือเรื่องของการหาหมวก stat หรือเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะครับยกตัวอย่างเช่น ถุงมือโจมตีนะครับหรือว่ามือโจมตีก็ได้ถ้าเพื่อนๆไปหาถุงมือมาที่มันเป็นบวกโจมตี เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับยกตัวอย่าง5ดาวมันน่าจะเต็มอยู่ที่ประมาณ 50% แต่ตัวละครเรานะครับไม่ได้อัพไอ้นี่เลยไม่ได้อัพโจมตีเลย เนาะสมมุติว่าตัวละครเราไม่ได้อัพไม่เกี่ยวกับของใส่นะเกี่ยวกับการอัพอย่างเดียว ไม่ได้อัพตรงนี้เลยนะครับ 50% จะไม่เพิ่มเลยนะครับไม่เพิ่มเลย ผมจะ test ให้ดูง่ายๆครับป้องกันผม21นะครับ หมวกบวก 9% ผมถอดออก ก็เป็น21เท่าเดิมนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อัพป้องกันเลย มันเลยไม่เพิ่มอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เล่นสายเปอร์เซ็นต์เนี่ยใครที่ไม่ได้อัพอย่าไปใส่นะครับหรือถ้าใครอัพนะครับแนะนำว่าควรจะเกิน240นะครับหรือว่าขั้นต่ำอาจจะ200ก็ได้ครับมันถึงจะดูดีกว่านะฮะเพราะว่าถ้าเราอัพ240เนี่ยความแรงมันจะไปเทียบเท่ากับถุงมือแบบนี้ฮะ ถ้าเราอัพค่าโจมตี240นะครับใส่ 50% มันจะบวกอีก120คิดง่ายๆนะฮะแต่ถ้าเราไม่ได้อัพโจมตีเลยแล้วเราใส่ถุงมือที่บวกเพียวๆเลยนะครับมันก็จะได้120เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอัพ240ขึ้นไปถึงจะคุ้มสำหรับเปอร์เซ็นต์นะฮะส่วนขุนพล stat ก่อนจุนะครับผมลองเช็คดูแล้วเนี่ยมันไม่มีอันไหนถึง200เลยยกเว้นว่าจะอัดของให้มันเยอะๆจริงๆนะฮะมันก็จะไปเพิ่มด้านหลังอยู่ดีเพราะเขานับแค่ stat หน้าถามว่าขุนพลเนี่ยสามารถใส่ของ stat ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ผมว่ายังไงไอ้ที่บวกเพียวๆก็ยังดีกว่านะครับถ้าเราเข้ามาที่เสริมแกร่งนะครับเวลาบวกเนี่ยทุกครั้งเนี่ยมันจะใช้เงินในการบวกนะครับแล้วแต่ของยิ่งระดับสูงค่าบวกยิ่งแพงประมาณนี้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะฮะแต่สำหรับการบวก7ขึ้นไปเนี่ย มันจะเสียไอเหรียญขุดแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถปั้นตัวละครขึ้นมาได้นะครับเพื่อเอาไปขุดถัดมาก็คือเรื่องของการใส่ rune นะครับ rune เนี่ยเราก็พยายามไปหา rune ที่มันตรงกับอุปกรณ์เรานะครับถ้าอุปกรณ์เรา5ดาวเราก็ไปหา rune 5ดาวที่บวกออฟลองตามนี้มาใช้นะครับมันก็จะสุ่มเพิ่มเข้าไปอีกเหมือนตัวนี้นะครับเลือด เราสุ่มเพิ่มอีก300อะไรประมาณนี้ซึ่งตัวของ rune จะมีบอกอยู่แล้วนะครับว่าค่า min กับ max มันเท่าไหร่ นะครับส่วน rune ตอนนี้เท่าที่ผมเช็คดูยังไม่มีเรื่องของ cri rate นะครับ cri rate cri damage นี่รู้สึกยังไม่เห็นนะครับท้ายสุดนะครับผมขออัดคลิปพิเศษนะครับอันนี้ผมทำหลังจากอัดคลิปเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของตรงนี้มานะครับเป็นคำถามที่คนเนี่ยคาใจกันเยอะนะครับเรื่องของ cri rate cri damage แล้วก็ตัวของอัตราจำนวนเท่ากับการโจมตีนะครับอันนี้ขออธิบายก่อนนะครับหลังจากที่ผมทดสอบมาแล้วหลายรอบมากๆนะครับผมได้ลองใส่ของที่บวกอัตราการโจมตีนะครับ ทั้งหมดประมาณ 20% นะฮะ ซึ่งมันก็ติดหลายรอบอยู่นะครับใน 20% เนี่ยมันจะคิดได้ดังนี้ครับก็คืออัตราจำนวนเท่าโจมตีนะครับคือการโจมตีคูณ2นะครับพูดง่ายๆคือถ้าเราตี 1,000 มันก็จะกลายเป็น 2,000 มีโอกาสติดที่ 20% ถ้าเราใส่แบบนี้ อันนี้จะคล้ายๆกับ critical แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราดูที่ status เรานะครับ จะเห็นว่ามีค่า cri rate พื้นฐานนะครับอยู่ที่ 0 ซึ่งตัวละครเราเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีติด critical ได้นะครับ ถ้าไม่มี option ของสำหรับค่านี้เลย ส่วนอัตรา cri damage อยู่ที่ 50% นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเรามีค่า crit rate อยู่ที่สัก 50% แล้วกัน เราตีธรรมดา 1,000 นะครับ มันจะแรงขึ้นเป็น 1,500 นะครับ แต่ถ้ามันติดอัตราจำนวนแทนนะครับ ก็จะกลายเป็น 1,000 เป็น 2,000 ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันไม่สามารถติดพร้อมกันได้นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆหวังว่ามันจะตีติดครินะครับ จาก 1,100 เป็น 1,500 แล้วติดอันนี้อีกทีนึงครับ จาก 1,500 เป็น 3,000 อย่างเงี้ย ทำไม่ได้นะครับ ผมลองตีมา 30-40 รอบนะครับ damage จะออกแค่ 1,000 1,500 แล้วก็ 2,000 นะครับ จะไม่มี 3,000 ขึ้นมาเลย อันนี้ก็เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทราบกันก่อนนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันทำไม่ได้นะเรื่องนี้คร่าวๆสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม